นะครับผม เดี๋ยวผมเจริญคนบ้านๆครับ คลิปนี้บุกป่าฝ่าดงคือเก่าพี่เนาะ มาหาเห็ด หาเห็ดช่วงแรงพี่เนาะ พูน มากับ ผมผู้ช่วยจรนิน หาเห็ด เขาหาช่วงเช้า เจ้าของมาหาช่วงแรง <laughs>
จ้ะ
เอา
ว้าว คือแน่นอน เสร็จแล้วครับไปโดนๆจึงได้พอกัน โดนๆกว่าจะโคจรคือกับดาวห้างฮันเล่พี่น้อง
<laughs> สบายดีไหม
สบายดีครับแต่แค่ไม่มีตังค์ใช้ครับพี่ๆทั้งหลาย
อืม
ท่านทั้งหลาย
โอเค
นี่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 คิดแล้วบอก
เฮีย
นี่
คืออะไร
ดอกไม้แห่งฤดูกาลผม นี่ชิงกระต่ายนี่ ปกติตอนตอนนั้นมานะพี่พี่มันจะนินมาตอนนั้นมันสีเหลืองใช่ไหมตอนนี้เป็นสีแดงนี่
อืม อืม
มันจะแดงนี่ต้นมันเป็นสีอะไร
อืม
นี่ บ้านทางอื่นชิงกระต่ายนี่แต่ว่าทางอื่นทางอื่นเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นมันเป็นสีเหลืองนะครับ
โอ้
ตอนนั้นที่มันเป็นสีเหลืองๆนะ ทีนี้มันก็เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนฤดูกาลแล้วมันจะเป็นสีเปลี่ยนสีแก่
โอ้สวยงาม
แก่เต็มที่จะเป็นสีแดงสวยครับ
มาดู ไกด์ผู้ชำนาญการ เห็ดอะไร
ดูจากลักษณะแล้วผมคิดว่ามันต้องเป็นเห็ดละโงกแน่นอนนะ
ชัวร์ไหม <laughs> ต้องมีการพิสูจน์ บูได้ได้อีกใครหนึ่งนู่นนะ
โอ้พระเจ้า ออก
เฮ็ดยังบ่
เราต้องผ่าพิสูจน์ดูนะครับถ้าเป็นเห็ดละโงกมันจะมีดอกอยู่ข้างในนะครับนี่คือเห็ดละโงกครับ
โอ
อืมเอาไป
้มานละบัด
กล้าบ่เอาบ่กล้าเสียว
เอาเอาเลยเลย แต่ว่ารอบข้างนี่มีหยังดูพี่น้อง
อันนั้นคือเห็ดผึ้งครับ
อือหือไม่ได้
เห็ดผึ้งครับ
แต่รู้สึกว่าคือสีคือเจ้าของคักแต่ว่า
อุ้ย
เท่าแล้ว
เห็ดผึ้งข้ามครับอันนี้เห็ดผึ้งข้ามหน่อยอันนี้
อืม
โอ้ย เด็กแกงดิหมูนี่ป๊อดไง
ไม่แบบนี้
อือ
กินได้ไหม
กินได้ ดอกมันแก่แล้ว
อืม
นี่บอกดอกข้างใต้มันจะเป็นสีคำๆเห็นไหม
แต่
นี่เห็นไหม
โอ้พี่น้อง เห็นนี้กินได้ไหม
โบได้ครับอันนั้น
<laughs>
ไม่มี ไม่มีในสารระบบ โอ้เห็ดเผิงอันนี้มูไหลเดี๋ยวนะ
ที่มาหาหน่อไม้บ่ <laughs>
อุ้ยหน่อไม้อะไรหน่อไม้ไผ่ป่าเพื่อนปลูกไว้อันนี้
โอ้กำลังเป็นจีอยู่พี่เนาะ
มันคือคิวเห็ดบ่แม่นนะ
เป็นจี
บ่แม่น บ่มั่นใจบ่
โอ้ เฮ็ดยังนี่
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดข้าวแป้ง
เฮ็ดข้าวแป้งโอ
อืมเห็ดแป้งนาขาว
้
ก็
กลมปอกเลย
แซ่บคือกันครับพี่น้อง เอาฝาด้
โอ เห็ดละโงกพี่เนาะ
ไผก็ได้ว่าได้เห็ดระโงกเกือบสามสิบดอกไอ้ปีว่า
ผมคิดว่าสิมาพอเห็ดละโงก เห็ดละโงก อ่าต้องให้ไกด์มาพิสูจน์
หลักฐานโอ้นี่เขาเรียก บ้านเราเขาเรียก เหมือนกับเห็ดมันปูเลย บ้านเราเอิ้นเห็ดหาดเหลืองนี่
<laughs> อืม อืม
เห็ดหาดเห็ดบักฟักเห็ดบักอื้อแล้วแต่ผู้สิเอิ้นไปอ่ะ
แม่นบ่ แล้วเห็ดนี่เด้อซะ
ได้เอาอันนั้นเห็ดอันนั้นบ่แม่นดิบ่เคยเอาอันนั้น ไม่เคยทาน
ไม่ใช่บ่เห็ดนี่
อืม
อ้าวแม่นบ่ คือดอกงามแท้
โอ้บ่เคยเอาลังแตกๆนี่
<laughs>
เห็นบ่อยอยู่แต่ไม่เคยกิน้
โอ ทำไมมันสีหน้า <laughs> สีสันหน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อมันเจอแดดเลีย
<laughs> นี่ มันคือเห็ดอะไรนี่
มันคือเห็ดผึ้งคามน้อยนั่นเองนะครับอยู่ หรือเขาเรียกบางคนเขาเรียกเห็ดผึ้งจิกนะครับ
อืม
ข้างหน้ามันจะออกสีส้มใต้พื้นดอกจะเป็นสี เหลืองแล้วถ้าเราไปสัมผัสมันจะเป็นสีครามนะครับไม่เชื่อลองดูก็ได้ครับ
โอ้ ต้องถามผู้รู้นะครับ เราไม่มั่นใจ <laughs> ต้องถามไกด์
เฮ้ย
เนี่ย
เสนา โอ้ยนี่มันก็เห็ดผึ้งตัวเก่าแล้วแหละครับ
แม่นบ่
แม่น นั่นอีกดอกหนึ่งคุณพี่
เอ๊ะ
เอาไปด้วยนี่นี่นี่
โอ้
นี่นี่ดอกมันสวยๆนี่ เออนี่ดอกชนิดเดิมครับแต่แดดเผาหน้ามัน
อันนี้คือ
ครับผม เห็ดผึ้งจิกครับ เห็ดผึ้งจิกเห็ดผึ้งคามนี่นี่ ข้างหน้าปกติถ้ามันอ่อนๆมันจะเป็นสีส้มๆหน่อยนึง ข้างล่างมันจะเป็นสีเหลืองแต่ถ้าเราไปบายอย่างนี้มันจะเป็นสีครามนี่
อืม
อืมรับประทานได้อร่อยด้วย
โอเค
แต่ต้องสุกก่อนนะ
<laughs> นี่คือเห็ดอะไร
นี่ผมไม่เคยเอานะ ตัวนี้ ใต้ท้องจะเป็นกีบๆสีมุมๆนี้ไม่คุ้นอันนั้นเห็ดข้าวแป้งครับเห็ดข้าวแป้งขาวครับ
อ้าว อืม อันนี้กินได้
อันนั้นกินได้แต่อันนี้ไม่เคยทานครับตัวนี้ เห็นไหม
โอ
มันมียางๆเป็นกีบเลยนี่
้
ไม่เคยเอาตัวนี้แต่ถ้าเป็น
ไม่แนะนำ
เห็ดคาเนี่ยเอา
เห็ดยัง เห็ดข้าวแป้ง
แป้งให้แป้งเอา จะทายเนี่ยเอา
Light in the power
หนึ่งสองสาม
powder ดิ
โอ้ยพี่น้องกูเอา
เอา
ดอกนี้ดอกนึง
โอ้งามครับ
โอ้พี่พี่น้องกำลังโอ้
โอ้
โอ้โหโอ้โห โอ้กำลังไปหมูผีอยู่ไปนี่
อืม
นี่นี่
เป็นจีเลย
เนาะ เดี๋ยวเราขอที่ไทย ที่กันสุดปุ่นข้ามไปก่อน
เออ นี่สิ
อะไรบอก
หมูใหญ่เลยมัน โอ้คือเห็ดอะไรนี่
เห็ดหาด
หน้าตา ฮะ
เห็ดหาด
กินได้ไหม
กินได้ที่เราคุยกันนี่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 มาดู
อ๋อเหรอ
นี่เวลาทำไมถึงเรียกเห็ดหาดนี่เวลาเราเด็ดมันจะมียาง เป็นยางเหมือนกับเหมือนกับยางหาดนะครับ
อืม
เวลาสัมผัสโดนยางแล้วก็อย่าเอามาบายตาตัวเองนะ
อืม
มันแสบพี่น้องนี่
อืม
อืมแต่กินได้เอาไปนึ่ง
ว่ามันคือสีคนละสีสิ
เอาน้ำถือแสงแดดครับแดดเผามัน
อืม
หน้ามันจะแตก นะครับ อันนี้หน้าแตกครับพอโดนโดนแดดนะครับเด้อ
อ๋อหน้าแดง
นี่
<laughs> คล้ายๆหน้าหนาวแล้วหน้าแดง
หน้าแตกหน้าแตก นี่พี่น้อง จวด
โอเคขอให้เต็มกระตานะวันนี้
โอ้แล้วแต่เวลาครับเพื่อนๆ
อืม
เอาไปซ้ำที่บรรยากาศครับที่จานิงอยากได้บรรยากาศ
โอ้นี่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  โอ้เห็นแล้วเห็นอะไรนี่
อีนี่เห็ดเพิ่งตัวเดิมครับอันนี้เห็ดเพิ่งจิกที่เราโซเลกัน
อืม โอ้ย
ไม่เป็นไร อืม มันจะเกิดอยู่ ตามป่าเต็งรังป่าที่พุ่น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 อยู่ใต้เงาแดง
เฮ้ย โอ้เนี่ยเนี่ย
อยู่ใต้เงาแดง
อืม
อำพรางครับ
โอ้พี่พี่พี่
อำพรางครับ
หมายมองนี่เฮ็ดหลายเด้
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากอัน
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก
ในดอกนี้ผมเก็บเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
พี่น้องคุณนะ อืม
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแดดเผาอีกแล้วอันนี้ก็
มองนี่เห็ดเด้นี่
แดดเผาแดดเผา
อืม ดงเห็ด คือดงเห็ดมี
ยืนงงในดงเห็ดไม่ใช่อะไรนะหลง
<laughs> มีเพิ่มเติมไหม แม่นไอเหยียบเห็ดบ่นะ ไอ้จอมเหยียบเห็ดเนี่ย
เออกระเดียวได้เห็ดข้าวแป้งมันดอกกันให้เละ
โอ้ ไม่มีละ โอ้ โอเคพี่น้องไปต่อ ได้ปะโอ้ มากี่รอบกี่รอบก็เต็มกระตา <laughs> มากี่รอบกี่รอบก็เต็มกระตา
นี่ยัง เต็มกระตาอะไร
แล้วมามาดูดิ อ้าวไม่มีเลยนี่
โอ้ยซ้ำนี่ก็เลี้ยมันมาตามเวลา
โอ้
เวลาน้อยก็ต้องตามน้อย ว้าวนี่มันเห็ดหาดนี่
หาดชายทะเลพัทยา
นี่หาดนี่เป็นต้นไม้นะเดี๋ยวว่างๆพาไปดูต้นหาด
ที่ไหน
เดี๋ยวดิพ่อเขามันจะมียางเอาที่เขาไปทำกาวเพิ่งเคย
อืม
ทำคลิปให้ดูแล้วว่าไปติดจักรจันทร์นะนะนี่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 สองดอกนะ
ใช่
เอา
โอ้ รสชาติขมอำลำ
ไม่ขมไม่ขมอันนี้
แม่นบ่
มันจะเคี้ยวแบบกรุบๆนิดนึงนี่สองดอกนี่เอาอันนี้เขาจะออกไงนี่ดิ
อืม โอ้สาม
เอา กำลังเป็นเบบีเลย
อืม โอ้เห็ดข้าวแป้งอีกแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้อง อย่างงามเลย อย่างงาม โอ้นี่พี่น้อง อย่างงามเลยเถอะ เห็ดเผิ่งจิกพี่น้อง เห็ดเผิ่งจิก โอเคพี่น้องเสร็จแล้วผลงาน
สรุปผลงาน จากที่ไป ของพี่จรินด้วยของผมด้วย แล้วก็อีกตาหนึ่งไปกลับบ้านไปแล้วขี่รถกลับผ่านไปแล้ว นี่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเห็ด it is powder
อืม
เห็ดหนาขาวด้วยครับเห็ดข้าวแป้งหนาขาวด้วยเห็ดหาดด้วยครับเด้อ พอได้อยู่นะ
อืม
พอได้อยู่นะ ดีกว่าไม่ได้นะ
ท่ามกลางบรรยากาศ
อืมท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติก่อนจะกลับบ้านแวะดูทุ่งนาสีเขียวๆครับ ฝากบรรยากาศนี้ไปให้พี่น้องที่อยู่ทั้งเมืองนอกนะครับบ่ว่าจะเป็นเกาหลอกเกาหลี หรือจะเป็นเกาหลัง <laughs> นี่ ดูครับ บรรยากาศบ้านเฮามันก็งดงามกว่าทั้งอื่นอยู่แล้ว
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ
เขาพ่อเกี่ยวแล้วพี่น้อง ข้าวพ่อเกี่ยวแล้ว